รัตนโกสินทร์ คือแผ่นดินที่หล่อหลอม
สวัสดีค่ะนักเรียน รู้สึกคุ้นตากับสถานที่ในวิดีโอกันบ้างไหมคะ ที่ไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ หลักฐานที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร สำหรับการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ มีการใช้หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกันอย่างแพร่หลายมากที่สุดค่ะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรได้แก่ จารึก พงศาวดาร ตำนาน กฎหมายตราสามดวง บันทึกต่างๆ จารึกคือการบันทึกลงบนวัสดุที่มีความคงทนถาวร เช่น แผ่นศิลา แผ่นอิฐ หินอ่อนเป็นต้นค่ะ อย่างเช่น ศิลาจารึกวัดโพ ได้รับการประกาศยกย่องจากองค์การยูเนสโก เป็นเอกสารมรดกความทรงจำของโลก เพราะมีความสำคัญในด้านภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ พงศาวดารเป็นการบันทึกเรื่องราว เหตุการณ์และพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ลงบนแผ่นกระดาษ เป็นหลักฐานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระราชวงศ์ เช่น พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลต่างๆ เป็นต้นค่ะ ตำนานเป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาด้วยวาจา จากนั้นก็มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ทำให้เรื่องราวอาจจะถูกดัดแปลงเพิ่มเติม การจะนำตำนานมาเป็นหลักฐานจำเป็นต้องตรวจสอบกับหลักฐานอื่นๆประกอบด้วย เช่น ตำนานพระแก้วมรกต กฎหมายตราสามดวง เป็นกฎหมายที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้มีการชำระปรับปรุงแก้ไขตัวบทกฎหมาย ซึ่งใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยา เมื่อเสร็จแล้วให้มีการประทับตราสามดวง ตราสามดวงประกอบด้วย ตราพระราชสีห์สำหรับตำแหน่งสมุหนายก ตราพระคชสีห์สำหรับตำแหน่งสมุหพระกลาโหม ตราบัวแก้วสำหรับตำแหน่งพระโกษาธิบดี ค่ะ มาถึงหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือบันทึกต่างๆ บันทึกต่างๆ เป็นบันทึกที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หรือบุคคลในอดีต ผู้เขียนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้น หรือพบเห็นเหตุการณ์นั้นด้วยตนเองค่ะ เช่น พระราชนิพนธ์ไกลบ้าน ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นอกจากนั้นก็ยังมีสนธิสัญญาที่ไทยทำไว้กับชาติต่างๆ เช่น สนธิสัญญาบาวริงเป็นต้นค่ะ มาดูหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรกันบ้างนะคะ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ คือโบราณวัตถุและโบราณสถาน โบราณวัตถุที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์ก็อย่างเช่น พระแก้วมรกต เหรียญกษาปณ์ ธนบัตรเป็นต้นค่ะ โบราณสถานและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ก็อย่างเช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระที่นั่งอนันตสมาคม และอนุสาวรีย์ต่างๆ ที่สร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ การศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ นักเรียนสามารถหาแหล่งข้อมูลต่างๆ ได้จากห้องสมุด หอสมุดแห่งชาติ หรือพิพิธภัณฑ์นะคะ หรือจะไปที่สถานที่จริง ก็สามารถที่จะให้ข้อมูลต่างๆกับเราได้เช่นกัน